สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอเลสนะครับ ช่องที่จะรีวิวทุกอย่างเท่าที่จะนึกออก รีวิวตามใจ อะไรมารีวิวได้หมด เริ่มจากเทปแรกของเรานะ จะรีวิว Liverpool Official Membership Season 2018-2019 นะครับ แต่จะเป็น International Membership นะครับผม โอเค อันนี้คือด้านหน้านะ เรามาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังเป็นยังไงปึ๊บ โอเค นี่นะ มันก็จะเขียน Official Membership International Membership โอเค ราคา 18.99 ปอนด์ ก็คือ 19 ปอนด์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ มาแกะกล่องกันเลย ผู้ช่วยจัดการ มาเทออกมาเลย เทออกมาเลย ปึ๊บ โอเค อ่ะ เริ่มอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรนะ You are not a member without your LFC official member card ไม่เอาไปถึงอ๋อบอกแกะดู แกะดู แกะดู ปึ๊บ อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ๋อ อันนี้ โอเค อันนี้คือใบแล้วก็มีโค้ดเนาะ มีโค้ดให้เราไปลงทะเบียน เป็น Membership โดยสมบูรณ์ อันนี้ยังเป็น Membership โดยไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะมีโค้ดข้างใน เราก็ไปลงทะเบียนเนาะ ผมไม่โชว์โค้ดเนาะ เพราะผมยังไม่ได้ลงทะเบียน ผมเพิ่งเปิดเลย อันนี้สดๆ โอเค ต่อมาเป็นอะไร อันนี้น่าจะเป็นธงนะ อ่ะ ผู้ช่วยไปแกะก่อน ไปแกะให้เขาดูก่อน แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ มีลิเวอร์พูลนี่เป็นเข็มกลัดนะ เป็นเข็มกลัด โอเค อ่ะ ข้าม เก็บ อันนี้เหรอ อันนี้ก็เหมือนเป็นใบโฆษณานะครับ ว่าลิเวอร์พูลมี 270 supporter club นะ แล้วก็อันนี้ to join the world greatest football family ก็เราก็ไปหาดูนะว่าแถวเรามี official supporter club หรือเปล่า โดยเข้าเว็บนี้ โอเค ข้าม ต่อไปอันนี้ฮึบนั่นดู อันนี้เป็นที่ใส่พาสปอร์ตนะครับซองใส่พาสปอร์ต โอเค อ่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว เป็นพวงกุญแจโอเค อ่ะ ผู้ช่วยเสร็จยังครับ โอ้โห ใหญ่มาก แป๊บนึงนะ อ่ะ เมื่อกี้นะธงไอที่อยู่ในนั้นเมื่อกี้ เป็นธง โอ้โห นี่ We are Liverpool แล้วก็เป็นรูปโมเมดซาลา แต่ว่า กล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะ ก็เลยจะเห็นเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ผ้าดูแล้วผ้าไม่ค่อยดีนะครับ แล้วในซองมันจะเขียนมาว่าใช้โดยเฉพาะตกแต่งเท่านั้นเนาะ ดูบางมากเลยอันนี้ โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดนี้นะ ที่ได้จาก Liverpool International Membership ราคา 19 ปอนด์ ประมาณกี่บาท ไม่รู้ ตีคร่าวๆ ไปให้ปอนด์ละ 50 แล้วกัน ก็ เกือบ 1,000 บาทนะครับ แล้ว ก็จะได้ส่วนลด 10%นะ ถ้าซื้อ online store นะครับ ใน online store แล้วก็ถ้าซื้อตัวนี้ ถ้าเป็น member นะ จะมีสิทธิ์ เขาจะไปสุ่มรางวัลนะ มีอยู่ 2 อย่างก็คือ ตั๋วไปกลับพอเราก็ไปเยี่ยมชมแอนฟิลด์นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ดูแมตช์หรือเปล่านะ กับลูกบอลหรือเสื้อ ลายเซ็น แท้เนาะเซ็นมือ ก็ไปสุ่มกันมี 2 รางวัล โอเคครับ จบแต่เพียงเท่านี้เออเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มีคนสะกิดมาบอกว่าซื้อหายังไง อันนี้ผมซื้อมาจาก Official Store นะครับ แต่ไม่ใช่ Official Store ของไทยนะครับ ผมซื้อมาจาก Official Store อังกฤษเนาะ เพราะของไทยมันผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าพอดีเพื่อนผมจะกลับพอดีจากอังกฤษ ผมก็เลยฝากซื้อมานะครับ แล้วคลิปหน้า จะมีของเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแต่ยังไงก็ฝาก Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันของลิเวอร์พูลอีกชิ้นหนึ่งที่ผมซื้อมา ผมขอเก็บไว้ก่อน โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ